สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของโรงแรมซัดแหลกสาวลักลอบจากเมียนมาไร้สำนึกจากกรณีกลุ่มสาวทำงานบริการในโรงแรมวันจีวันจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาลักลอบเข้าประเทศและต่อมาพบว่าเชื้อจนทำให้ป่วนไปหลายจังหวัดโดยเฉพาะเชียงรายจนประชาชนเกิดความตื่นตระหนกต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าของโรงแรมเล่าพร้อมกับน้ำเสียงที่สะอื้นโดยบอกว่าขอระบายความในใจตามข่าวที่ทุกๆท่านได้ทราบว่าคนหลบหนีเข้าประเทศตามเส้นทางธรรมชาติพอเข้ามาแล้วก็มาเที่ยวมากินมาใช้ชีวิตปกติโดยไม่รู้จักการป้องกันอะไรเลยพอติดโควิดแล้วคุณรู้ไหมครับว่าคุณแค่คนเดียวทำให้หน่วยงานอีกหลายๆอย่างทำให้เจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมหรือว่าขนส่งต่างๆต้องหยุดชะงักเพราะเขาเตรียมการป้องกันไว้แล้วเพราะนี่คือไฮซีซั่นเขาต้องการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้แต่คุณทำให้อีกหลายๆคนกำลังตกงานทำให้คนอีกหลายๆคนกำลังไม่มีเงินไปฉลองปีใหม่กับที่บ้านความรับผิดชอบอยู่ที่ไหนอย่าคิดว่าคุณคนเดียวไม่เป็นอะไรใช่คุณแค่คนเดียวไม่มีใครเขาว่าคุณหรอกแต่นี่คุณกลับใช้ชีวิตแบบสุขสบายคุณกำลังทำให้อีกหลายๆคนเดือดร้อนไม่มีเงินไม่มีงานต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ขออนุญาตฝากคลิปไปถึงคนที่กำลังจะเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายขอร้องอย่าทำร้ายประเทศชาติทำร้ายคนอีกหลายๆคนโดยเขาไม่รู้เรื่องหากอยากจะเข้าไทยกรุณาเข้าอย่างถูกกฎหมายคนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ